คุณผู้ชมค่ะเฮฮาหน้ากองวันนี้นะคะพีชกีกีมาประจำการอีกแล้วเห็นบรรยากาศเบื้องหลังแบบนี้แน่นอนว่าเรามาอยู่กับทีมนักแสดงสรรพลี้หวนค่ะ หาฝากหนังได้เลยค่ะป๋าคะ
ก็ภาพยนตร์เข้าฉายในวันที่ห้ากุมภาพันธ์นี้นะครับเรื่องสรรพลี้หวนนะครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ
แล้วเจอกันสวัสดีครับทะลึ่งละทะลึ่งละ
สิงหาสิทธินนท์วัฒนาเมธากุลครับรับบทเป็นสายันในสรรพลี้หวนครับ
นี่
พิงกี้ฟิลิปป้ารินลณีดีคอนค่ะ รับบทเป็นกลอยค่ะ
ครับผมฟาบิโชเปาโลนะครับรับบทเป็นเพชรในเรื่องสรรพลี้หวนครับ
เพชรเขาอยู่กับยัน
อาเพชรอยู่กับยัน
อ่า
เพชรอ๋อยันกับเพชรอยู่ด้วยกัน
ใช่
จะเป็นเพชรยันหรือยันเพชรก็ได้อ๋อ
แล้วแต่ ส่วนกลอยเนี่ยพ่อเขาจะเป็นเมี่ยง
เป็นเมี่ยง
พ่อชื่อเมี่ยง
พ่อเมี่ยงลูกกลอย
อ่าลูกกลอย
เมี่ยงกลอย
อ่าเมี่ยงกลอยแล้วมีน้องสาวคนชื่อกริป
ชื่อกริป
เมี่ยงกลอย
เมี่ยงกลอยเมี่ยงกริป
เมี่ยงกลอยกริป
อ๋อเมี่ยงกลอยกริปโอ้โหเกรียนเลยเนาะป่าเนาะ
อืม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
สรรพลี้หวนนี่เป็นเรียกว่าวรรณกรรมดังมากพระเอก
ใช่ครับ เป็นวรรณกรรมคำผวนของเด็กในภาคใต้คือเป็นหนังสืออ่านนอกเวลาแล้วกันนะลูกผ่านทางหนังตะลุงและมโนราเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าส่วนมากจะเป็นแบบนั้นอย่างคุณตาของสิงหาเนี่ยเขาก็จะเล่นสรรพลี้หวนมานักขรังยังมี
เออ
ข่าวพี่เอ๋
กวางเส้นยาวคืบ
ซื้อกดนะ
เมื่ออ้างกวีรีฮับ
ระยับตา
มียาฆ่าผู้รัก
เออ
ส่งพอดียีฮิป
พอยึดติด
ทองอังกฤษสลับซี่
ด้วยเนี่ย
เออเออแปลว่าอะไรบ้างคะเนี่ย
เท่าผีแหนเท่าแผ่น
อ๋อเท่าแผ่นปัตตภีเลยอะสิเออแน่นอนว่าเราจะไม่สัมภาษณ์ธรรมดาค่ะเราจะมี
นะ
mission เดี๋ยวพีชเนี่ยจะมีเอ่อคำหนึ่งคำคือคำนี้ห้ามพูดระหว่างสัมภาษณ์เด็ดขาดทำไมป๋าเอกถึงหยิบเรื่องนี้ขึ้นมา
คือการนำมาใส่ไว้ในภาพยนตร์แล้วนำมาเล่าผ่านภาพยนตร์ผ่านบันเทิงเนี่ยมันถูกเก็บไว้เป็นเป็นร้อยๆปีลูก
อืม
วันนี้คนเสพหนึ่งแสนคนก็รู้จักมันหนึ่งแสนนั่นหมายความว่า อายุของวรรณกรรมชิ้นนี้มันจะถูกถ่ายทอดต่อไปอีกหลายชั่วอายุคนของคำว่าคำผวนถ้าเมื่อไหร่คุณไม่ผวนกลับ มันก็ไม่มีคำว่าทะลึ่งเกิดขึ้น
มันก็ไม่ได้หยาบคายอะไร
มันก็ไม่หยาบคาย
แต่ว่าหัวเรามันคิดอะสิป๋า
ทีนี้ต้องถามกลับไปที่ท่านผู้ชมว่าท่านฟังสรรพลี้หวนแล้วท่านมีอารมณ์ทางเพศหรือหัวเราะถ้าท่านมีอารมณ์ทางเพศอันนี้พวกเราขอโทษ
อืม
ที่ ถ้าท่านฟังแล้วหัวเราะนั่นหมายความว่าเจตจำนงของผู้เขียน
ค่ะ
เน้นเรื่องความขบขันคุณจะมาหวงอะไรกับหนังที่จะต้องซื้อตั๋วเขาไปดูแล้วที่สำคัญที่สุดมันไม่มีอะไรทะลึ่งในนั้น
ได้ได้
เออแรงเลยแรงชับนี่แรงเลย พี่ว่าพูดใต้ไม่ค่อยได้มั้ย
เหมือนเหมือนเคยมีผัวใต้ยังไง
เป็นนายนั่งตะลุงนะครับแล้วก็ที่รักและชอบใน
อืม
นั่งตะลุงและสรรพลี้หวนก็เลยหยิบเอาเรื่องเนี้ย
ค่ะ
มาเป็นทำละครที่ซิดจ็อบ แล้วผมไปเลือกเพื่อนๆมาเป็นนักแสดงทั้งหมดครับ
อ๋อ
คนไหนทะลึ่งสุดอ่ะ
เออ <laughs> มองมาทางนี้ เวลาเราทักทายเพื่อนๆอย่างเงี้ยอ่ะเราสามารถทักทายลองลองพูดเป็นคำผวนให้พี่ฟังได้ไหมสักคนละประโยค
อันนี้หลอกล่อหรือเปล่าครับ
ไม่มีหลอกล่ออะไรเลย
ไม่จากหนา
ไม่จากหนามาจากไหนอ่า
อ่า ค่ะ
มงกี่คา
มากี่คนนี่อ่าอะไรอีก
นี่ สวีดา
อ่าสวัสดีไงใช่ไหมล่ะ คำต้องห้ามสวีดัตก็คือ อ่า ตัดทั้งหมดของสิงหาเรื่องออกได้เลย
โอ้
บทลงโทษเรา
ถึงขนาดหนังเอาชิปอันตรธานเลยนะป๋าอยากออกรายการหนูมากเลยชอบชอบพิธีกรแบบนี้
เออ
ป๋านั่งดูมอนิเตอร์อยู่
อ่า
เขาก็จะแบบนี้
เออ
จะไม่มีใครนอกลู่นอกทางป๋าจะย้ายจาก baby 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 boo
เออ baby boomer
baby boomer ย้ายแล้วจะมาอยู่ Gen Z เหมือนกัน
นี่อ๋อป่าก็เป็นคนพูดไม่ให้ใครพูดเหมือนกันเหรอคะ
มา
ฮะ ทำงานกับป๋าเอกดุไหมสมมติว่าไม่มีป่าตรงนี้
ป๋า
เวลาทำอะไรแล้วถ้าทำได้ดังใจก็ รัก
มีโดนป่าดุไหม
เอาพูดไปเลย
เออหนูพูดไปเลยป่าไม่อยู่ตรงนี้
ไม่อยู่ตรงนี้
เอออย่าไปกลัว ไม่มีผลกับหน้าที่การงาน
ไม่มีผลใช่อย่าไปเยอะ
มันถ่ายเสร็จไปแล้วมันถ่ายเสร็จไปแล้ว
ใช่มันเป็นความรู้สึกจากใจอะ
เออเอางี้นะเรามีอะไรในใจกับป่า
ไม่เราอธิบายให้เคลียร์
เออก็เป็นเด็กใหม่ไงก็ต้องเก็บสะสมประสบการณ์ไป
ไม่ใหม่หรอกครับ เหมยหนึ่ง
เออ
สรรพลี้หวนเรื่องที่สอง
ค่ะ
ยายสปีดเรื่องที่สาม
อืม
เหมยสองเรื่องที่สี่ครับ
อุ้ยถ้าสี่เรื่องทำไม่ได้มันต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะ
คนมาออกรายการนี้นะต้องเช็คพิธีกรดีๆนะ มึงไปเคลิ้มตามเขาแล้วกูบอกให้เลยว่าชิปอันตรธานได้เลยนะ
ฝากภาพยนตร์เรื่องสรรพลี้หวนไว้ด้วยนะครับพี่น้องชาวใต้หรือแม้แต่พี่น้องทุกภาคของประเทศไทยนะครับไปร่วมภูมิใจกับวัฒนธรรมวรรณกรรมของคนไทยนะครับที่สำคัญคือถ้าเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องไหนก็ตามแต่ต้องยกให้เขาคนนี้ครับเอกชัย
นี่แหละชมวันนี้ขอบคุณนักแสดงทุกคนด้วยนะคะ